คุณผู้ชมคะเราลองมาเปรียบเทียบภาพให้เห็นชัดเจนในเรื่องของการทำบุญทำอย่างไรไม่ให้หมดอายุ วันนี้เรามาเปรียบเทียบกันระหว่างวัดพระบาทน้ำพุที่เป็นกระแสข่าวที่สังคมจับตามองในขณะนี้กับ มูลนิธิกระจกเงานะคะซึ่งถือว่าวัดพระบาทน้ำพุเป็นวัดที่มีมูลนิธิถึง5แห่งด้วยกันค่ะทำหน้าที่ในการเปิดรับสิ่งของบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย HIV นะคะที่นี่มีการพึ่งพิงพึ่งพาจากสาธารณะค่ะในการที่จะรับบริจาคเป็นหลักคือบริจาคด้วยศรัทธาเราจะเห็นในด้านของมิติศรัทธาชัดเจนนะคะพึ่งพาสิ่งของบริจาคค่ะจึงทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งชัดเจนที่ทางคุณรัตนกรบอกและเราก็บอกตรงกันคือว่าของที่นำมาบริจาคค่ะมีการหมดอายุกลายเป็นภาระของวัดไม่มีการจัดการที่ดีมากพอค่ะในฝั่งตรงข้ามกันค่ะมูลนิธิกระจกเงาเขาเลือกใช้วิธีการตรงกันข้ามนะคะคือรับสิ่งของบริจาคเข้ามาด้วยแต่เป็นมิติในการพึ่งพาตัวเองค่ะของบริจาคที่เข้ามามีมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นสากกระเบือยันเรือรบหรือแม้แต่ระเบิดมูลนิธิกระจกเงาก็บอกว่ามีเช่นเดียวกันเขาเปลี่ยนจากของบริจาคค่ะจากของเหลือใช้เป็นการสร้างรายได้เข้ามาด้วยนะคะสิ่งของที่เป็นของหมดอายุเขาทำกันอย่างไรภาพจากกราฟิกเลยนะคะคือเขาจะมาซ่อมแซมแล้วก็แปลงของให้เป็นมูลค่าใหม่ขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นมันจะเกิดระบบนิเวศเศรษฐกิจหมุนเวียนเกิดขึ้นทำให้ผู้ค้ามีรายได้มาจากตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็วัดพระบาทน้ำพุนะคะดิฉันยังได้มีโอกาสค่ะไปดูงานหลังบ้านของมูลนิธิกระจกเงานะคะคุณสมบัติบุญงามอนงค์ค่ะพาเราไปตรวจสอบถึงระบบหลังบ้านนะคะซึ่งก็พบนะคะว่ากระจกเงาเนี่ยเขามีการจัดการบริจาคตั้งแต่ของต้นทางยังปลายทางเลยค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสิ่งของเหลือใช้ที่เป็นของเก่าเป็นของหมดอายุเขาสามารถมาดัดแปลงซ่อมแซมใหม่แล้วก็สร้างรายได้เข้าสู่มูลนิธิต่อเดือนมากถึง6ล้านบาทด้วยกันค่ะที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่รายได้ค่ะแต่สิ่งที่จะได้ตามมาคืออาชีพลดความเหลื่อมล้ำคนจนในสังคมคือไม่ใช่แค่คนที่มีทุนหนาเท่านั้นที่จะมาจับจ่ายใช้สอยเอาของสินค้ามือสองไปค้าขายต่อได้แต่คนทุนไม่หนาก็สามารถที่จะมีรายได้จากตรงนี้ได้ด้วยค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ เสน่ห์ของที่นี่คือว่ากระจกเงาที่พี่หมูบอกคือมันไม่มีต้นทุน พอมันไม่มีต้นทุนปุ๊บราคาที่ผู้ค้าได้ไปได้มันจะเป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนสินค้าไม่มีมีแค่ต้นทุนการจัดการ มันจะทำ
อันนี้จุดเด่น
ให้ของแต่ละชิ้นเนี่ยราคามันถูกลงมาก
ค่ะ
ถูกถึงขนาดว่าทำให้แม่ค้าที่เขาขายของตามตลาดนัดเนี่ยสามารถเข้าถึงได้
ค่ะอันนี้10 บาทเอง
10 บาทใส่ก๋วยเตี๋ยว10 บาท
อันนี้ก็20 บาท
ครับ
ยังใหม่อยู่เลยแสดงว่าเขาไปขายต่อเขาเพิ่มมูลค่าได้
ครับถูก อาจจะเพิ่มอีกสัก10 บาท
ก็ได้กำไรแล้ว
ใช่จริงๆจริงๆนี่ขาย50ได้นะ
ค่ะ
ขาย50ขาย40 ได้แต่ว่าถ้าออกเร็วแม่ค้าอาจจะขายแค่10
ค่ะ
บาท เพื่อทำให้มันเร็วเพื่อทำให้มัน ระบบก็คือว่า มูลนิธิเนี่ยได้รับของมาเสร็จแล้วทำให้แล้วเรามาระดมทุนในราคาที่ถูก
ค่ะ
การลงทุนในราคาถูกเนี่ยจะทำให้แม่ค้าเนี่ยเราจะกลายเป็นฮับของแม่ค้า
ค่ะ
แม่ค้าก็จะมาซื้อของไปเอาไปขายต่อ การขายต่อของเขาเนี่ยจะเกิดประโยชน์สองสามด้าน
ค่ะ
ด้านที่หนึ่งเนี่ยของเหล่านั้นถูกนำไปขายและทำให้เกิดสร้างมูลค่า
อืม
ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจธุรกิจคนจน คุณมีเงินสัก500 1,000เนี่ยคุณสามารถมาจับของพวกนี้
ค่ะ
10-20 บาทถ้าคุณมีสัก1,000เนี่ยคุณหาผ้าใบนึกภาพไหมที่มันเขาวาง
อา อาค่ะ
แล้วก็ขายกันเนี่ยคุณมี 500 1,000คุณสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ละ
ค่ะ ได้แล้ว
แต่นี่เราได้ในราคามือสองคือสภาพพอใช้ได้คือสามารถขาสมมติถ่ายได้เนี่ยเราได้ไปในราคา25วันนี้
25 บาท
25 บาท
แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งก็คือ
490ค่ะ
490
มันจะมีเขาเรียกไมโครโฟนตรงนี้ถ้าอุปกรณ์ครบนะคะ
อา
แล้วก็ถ้าเกิดอุปกรณ์ครบเราก็ไปปล่อยได้250
โอ้โฮ
มันครึ่งต่อครึ่งที่สามารถลูกค้าสามารถประหยัดตังค์ได้ถ้าเกิดมาซื้อที่นี่
ค่ะ แล้วถ้าพี่บุ๋มถ้าไปปล่อยต่ออย่างเงี้ยเราได้มา25 บาทจะไปปล่อยเท่าไร
ก็ถ้าเราไม่อะไรมากก็100ก็ได้หรือ80 ก็ได้เอาที่ว่าลูกค้าสามารถซื้อได้เราไปทำความสะอาดให้ใหม่หน่อย
100 สิ่งที่น่าสนใจนะคะขณะที่หลายองค์กรพยายามที่จะลีนขนาดให้ลดลงลดพนักงานแต่ว่ามูลนิธิกระจกเงากลับต้องการขยายด้วยการจ้างงานมากขึ้นนี่คุณผู้ชมคะเป็นผู้สูงอายุนะคะอายุประมาณ62 ปีแล้วค่ะอยู่ในโครงการจ้างวานค่าเชื่อไหมคะว่าก่อนหน้านี้เขามีรายได้ไม่แน่นอนค่ะแต่ว่าเขามาสมัครงานในโครงการนี้ซึ่งมีจำนวนคนประมาณ200ชีวิตด้วยกันในโครงการจ้างวานค่าผู้สูงอายุคนนี้ได้รับรายได้เริ่มต้นที่500 บาทแม้ค่าแรงเนี่ยมันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะคะซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าการที่เขามีรายได้อาชีพที่มั่นคงแบบนี้ก็ทำให้เขารู้สึกว่าได้มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเราขายของเองเราจะลำบากกว่านี้
ค่ะ
ขายได้มั่งไม่ได้มั่งอดมื้อกินมื้อครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมาอยู่ที่นี่ ยังดีกว่า ผมรักกันทุกคนคนที่นี่แต่ไม่มีใครรู้
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบที่นี่ครับ ที่นี่ดีกว่า
มีคนถามเหมือนกันว่าเบื้องหลังของความสำเร็จของมูลนิธิกระจกเงากว่าจะมาเป็นแบบนี้เขาทำกันอย่างไรดิฉันถามเหมือนกันนะคะนั่นก็คือความโปร่งใสหัวใจสำคัญกระจกเงากำหนดชัดห้ามใช้เงินสดทำธุรกรรมทุกอย่างต้องทำผ่านบัญชีเงินไม่พอหากว่าเราไปซื้อสินค้าแบบนี้ให้เจ้าหน้าที่จ่ายให้เขาไม่จ่ายให้เรานะคะต้องมีการโอนเงินผ่านบัญชีเท่านั้นค่ะไม่มีสิทธิ์ควักกระเป๋าจ่ายแทนค่ะ
กระจกเงาทำถึงขนาดว่าเราไม่ไปธนาคารนะทั้งหมดจะเป็นระบบออนไลน์และมันจะมี log file มี record ดังนั้นในทุกธุรกรรมที่คุณเข้าออกเนี่ยมันไปไหนอ่ะเข้าไปจำนวนเท่าไหร่มันอยู่ในนั้นแล้วเวลาคุณสามารถดูย้อนกลับไปได้คุณสงสัยในรายการนี้เอ๊ะมันมีการเบิกรายการนี้วันนั้นมันรายการมันว่ายังไงนะตัวเลขเท่าไหร่มันเข้าบัญชีไหน มันสามารถ track เข้าไปตามไล่ดูได้หมดเลยและที่สำคัญไอ้นี่เป็นเรื่องการจัดการภายในนะครับ แล้วก็คุณจะต้องหา audit จากภายนอกเนี่ยเข้ามานะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ถึงระดับนั้น
คุณผู้ชมคะเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วเราน่าจะเห็นภาพใหญ่แล้วนะคะว่าการทำบุญคือไม่ใช่ให้แล้วจบไปแต่ยังมาต้องคิดต่อค่ะว่าทำอย่างไรการทำบุญนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากที่สุดมาต้องคิดต่อค่ะว่าจะมีระบบการจัดการหลังบ้านที่ดีแบบนั้นอย่างไรซึ่งในขณะนี้คุณปวีณาคุณอนุชาคะเชื่อว่าหลายวัดมีสิ่งของบริจาคเข้ามาจำนวนมากคุณเคยไปวัดไหมคะเห็นภาพอะไรไหม
เคยค่ะ คือส่วนใหญ่
คนไปเยอะมาก
คนไปเยอะมาก
เออ
และส่วนใหญ่เวลาเราไป เราก็จะนำปัจจัยสิ่งของต่างๆ
อืม
ที่เราอยากนำไปถวายเพื่อส่งต่อเนี่ยไปให้กันทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วพอทุกคนเดินทางเข้าไป ความช่วยเหลือหลั่งไหลไป แต่ถ้าความช่วยเหลือนั้นไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ สุดท้ายบุญอาจจะได้แค่ที่ใจ แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จริง ๆ นะคะ
ใช่ค่ะเราจะเห็นสังฆทานที่นำไปบริจาคกันหรือว่าไปทำบุญกันกองจนหมดอายุนั่นก็เป็นสิ่งที่ทางกระจกเงาแนะนำวัดเหมือนกันนะคะว่าหากมีระบบหลังบ้านเนี่ยนำของสิ่งของสังฆทานมารวมกันแล้วอาจจะนำไปบริจาคต่อหรือว่านำไปขายต่อแบบนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นคนเหลื่อมล้ำหรือว่าคนยากไร้ได้มากขึ้นด้วยนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทางวัดอาจจะต้องนำไปคิดต่อก็ได้ค่ะ
ครับ